สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลงสอบป้องกันนะครับ ครั้งที่ 2 โดยที่ในสอบป้องกันครั้งนี้นะครับ ต้องใช้ตัวละครที่ทำ CC ได้จะมียั่วยุนะครับทำให้ติดสถานะหวาดกลัว แล้วก็ สถานะติด stun นะครับ จะทำ damage ได้ดีนะครับ ก็ถ้าตีเองตีเข้าไปเถือกตีเองเนี่ยจะได้ damage น้อยมากๆนะครับเพราะงั้นต้องหาตัวที่ทำ CC ได้เข้ามา ไปนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ทีมที่1นะครับ ผมใช้ทีมตามนี้เลยนะครับ ก็ จะมีฮาเละนี่คือไม่ได้อัพเลยนะครับ ใช้สถานะ stun skill level 1ด้วยซ้ำนะ stun ล้วนๆนะครับ พวก striker ก็จะใช้ซูบากิเป็นตัวทำ damage หลักก็คือใช้ skill X นะครับของนาง ในการยั่วยุนะครับ ดึงศัตรูทำ damage ไปส่วนที่เหลือก็จะมีเชลิโน่นะครับ มาช่วยเร่ง แต้มนะครับของทีม แล้วก็ตัวแดงที่เหลือคือมาช่วยยิงทำ damage หมดเลย ส่วนเซรีนาเนี่ยจะเอามาดึงให้ซึบากิเนี่ย เดินไปข้างหน้านะครับมาเริ่มกันเลย มาลุยกันเลยนะครับ ก็
勢いで全部やっつけるのだ。移動しよう。
เอาเซรีนาดึงขึ้นไปก่อนนะครับ
順番に。ありがとう。邪魔だな。
รอพักดึงให้มันมากองกันเยอะๆ ประมาณนี้นะครับ
私が
ก็ซึบากิดึงนะครับ แล้วก็ฮาเละ skill ต่อปั๊บ
装備を停止する。
เคลียร์1 wave นะครับ
にもってこいの場所だ。
วน นะครับ
これを見るの
เอาวน skill มา พยายามดึงให้ซึบากิ ไม่ถอยหลังมาเยอะนะครับ
を受け取ってください。
ก็ประมาณ7แต้มตรงนี้ก็ มันน่าจะมอนมันน่าจะมาครบแล้วกดปึ๊บ
の昼寝は
ก็ฮาเละปิด job นะครับ
後ろに下がって。
วน skill อีกทีหนึ่ง
これは
ทีนี้มันเริ่มเดินไปไกลแล้วเดี๋ยวตรงนี้ ผมจะเอา
ターゲット設定
โอริโกะ วนแทนนะครับ จิโรโกะโชริโกะอะไรวะ
邪魔だな。
ก็ skill
予想通り。
วนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะผ่าน ถ้าไม่ติดขัดอะไร
ターゲット。
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มันก็จะผ่านนะ มันไกลเกินไปแล้ว ผมมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
具合の悪い方から順番に。
ดึงมา
装備を停止。
ปึ๊บ เคลียร์ได้ไหมได้นะครับ
ターゲット設定。
เอลิโน่แทงได้อยู่แหละ
痛い。
ประมาณหนึ่ง
邪魔だな。
ดึง มารวมกันให้หมด รวมเข้ามาครบยังมีตัวหนึ่งหลุดออกไป วิ่งมาหน่อย
だな。
วิ่ง บอลไม่ยอมวิ่งเข้ามา
邪魔だな。
เอาวิ่งมาแล้วนะครับ
予想通りだな。
ปาบ เคลียร์ไปหนึ่งเวฟ
死
เหมือนเดิมนะครับวน skill รอจังหวะ
力を
คอร์สประมาณ7
これは痛いよ。
8กดปาบ
私が先頭に立つよ。行こう。
ไปไกลอีกแล้วนะ
邪魔だみんな。
เข้าไปในจอลองระเบิดดูแล้วกันโดนหมดนะครับก็เคลียร์ไปได้ทีมแรกนะ
所詮この程度か。
ไหนดูแต้ม ทำ damage ซิลิกาทำ damage สูงเลย ต่อมาทีมที่2นะครับก็ผมจะ ใช้ทีมประมาณนี้เลยก็คือ หลักๆต้องมีอุยนะครับถ้าจะใช้คาโยโกะ เพราะว่าคอสนางสูงมากใช้ถึง 6เลยนะครับ
先生そうおっしゃるのであれば。
แล้วด่านนี้มันต้องมีตัวเร่งคอร์สอย่างที่ผมบอกนะครับ บอกไปอย่างว่าหลักๆต้องมี CC 2 ตัวนะครับแล้วก็ตัวเร่งคอร์ส1ตัวซึ่งอุยนี่ก็อยู่ในตำแหน่งตัวเร่งคอร์สนั่นแหละนะครับ ที่เหลือก็คือมาช่วยทำ damage แล้วก็วน skill ได้นะ ผมใช้ special ตัวเดียวเพราะผมไม่เห็นว่ามี special ที่ผมมีนะตัวไหนที่มีคอร์สต่ำแล้วก็ช่วยทำ damage ได้นะครับ ผมก็เลยข้ามไป
今回だけですよ。
อันนี้อาจจะกระโดดก่อนเลยนะเพราะว่า กลัวคาโยโกะตายนะครับ วน skill เอา
私のじゃないから誤解しないで。
โอฮารุโยนไปเอาอุยใส่ให้คาโยโกะปึ๊บ
今回だけですよ。
อันนี้ skill เหลืออยู่โดดไปเลยแล้วกัน
こういう時こそメンタル
แต่ตอนนี้คอร์สหมดแล้วนะของเนรุหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยวน ให้เนรุอีก อะไรกันครับเนี่ย
これで戦況が変わるはず。
เดี๋ยวจะตายเอานะ
はあ、
ให้เนรุก่อนปึ๊บ
まったく。
โดดใส่ เกียร์มอนนะครับ
うえ。
อันนี้ยังมีคอร์สเหลืออยู่ เดี๋ยวใช้รอใช้ของคาโยโกะ
こういう時こそ
ประมาณนี้
これで戦況が変わるはず。
เนรุโดดใส่ต่อ คาโยโกะไม่มีคอร์สบนหัวแล้วใช่ไหม
はあ、まったく。覚悟して。
รอเยอะกว่านี้ก็ได้มาให้หมดเลย ประมาณนี้ตัด
この木を生かす。これは没収したや
ปึ๊บ ของเนรุ หมดเหมือนกันนะปั๊บให้เนรุนะครับ
先生が頼めてなかったら。覚悟して。
ทีนี้ก็รออีกทีหนึ่งรออีกเวฟหนึ่งแล้วกัน
管理。
ประมาณนี้
これで戦況が変わるはず。
มาเยอะแล้ว แล้วก็เนรุโดดใส่
今行くわ。
ทีนี้คาโยโกะไม่มี buff ให้คาโยโกะปึ๊บ
まったく。
เหมือนเดิมดองได้ดองนะครับ แต่ถ้าดองนานระวังตัวละครเราตายด้วย
こういう時こそメンタル管理。
โดดใส่เหลือตัวเดียวเคลียร์ได้นะครับ ก็ทันอยู่ แต่ประมาณนี้ ถ้า ผมรู้สึกว่า up level skill ไปก็ไม่ได้ช่วยทำ damage มากขึ้นขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอย่างนั้น อย่างคาโยโกะผมก็ เลเวล1นะเลเวล1เลยนะครับ skill level 1แต่ตัวละครเลเวล70ตอนแรกผมใช้ตัวละครคาโยโกะเลเวล28แล้วเวลามันไม่ทัน ผมก็เลยลอง up ขึ้นเป็น70ดู ซึ่งมันก็ได้ผลนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่า damage output มันสูงขึ้นมาขนาดนั้นเลยเหรอนะ ต่อมานะครับทีมที่3นะครับผมจะใช้ ฮิฟูมินะครับตัว CC หลักของทีมนี้คือฮิฟูมิแล้วก็โยชิมิ2ตัวโฮชิโนะนี่มาแถมนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็จะมีชุนเร่ง skill นะครับอาโกะมา heal ส่วนมุสกิปีใหม่ก็ช่วยทำ damage และวน skill ได้นะครับ
みんな、道に迷わないように気をつけてね。よいしょ。
ลุยกันเลย มาถึงก็ เอา โฮชิโนะดันขึ้นไปก่อนเลยนะครับ
無駄だよ。
ดันแล้วเคลียร์ไปได้ประมาณหนึ่งด้วย เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอา ฮิฟูมิดึง
これはどう？
ศัตรูไปนะ
しちゃいました。
แล้วก็
これでも食ら
โยชิมิปิด skill นะครับ
え。
ปิดท้าย แล้วก็วน skill อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
私もちょうどいいもの持ってたんだ。私が耐えてるわ。
ยิงอัดขึ้นไปก่อนเลย
攻撃して。風紀委員会からの支給品です。ありがとう。これはどう？これでどうだ。ペロロ様の出番です。
ก็โฮชิโนะปล่อยไว้นานก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะตายเอานะ
場所を移動します。
เราก็ กะเอาแล้วกันนะครับ ว่าประมาณไหน
これでも食ら
จะดี
え。私も負けないよ。食らえ。
แต่นะนางก็ฮิวดูเองได้อยู่หรอก แต่มันก็มี cooldown นะ เผื่อไว้หน่อยนะครับ แล้วก็รออาโกะอาโกะก็ช่วยฮิวอยู่แหละ
ペロロ様、お願いします。風紀委員会からの
วนไปเรื่อยๆ
世話をかけるね。
แต่เข้ามาเข้ามา
これでどう？ちょっと場所変えよっか。私もちょうどいいもの持ってたんだ。
ยิงอัดหน้าขึ้นไปเลยแล้วกัน
無駄だよ。これで時間が稼げるよ。
เริ่มฮิวตัวเองแล้วเลื่อนเหลือน้อยแล้ว
これはどう？
はあじゃーん、まつきちゃん特製花火。
ดันขึ้นไป
私に任せなって。
เหลือแค่ตรงนี้แล้ว ง่ายแล้ว
これはどう？
ปึ๊บ ผ่านอยู่แหละ
感動しちゃいました。
ก็ เรียบร้อยนะครับทีมที่3ก็ผ่านไปด้วยดี
やり遂げました。
แต่ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่ารอบนี้เป็น สอบรอบเนี้ยคือยากนะครับเป็นโหมดที่ยาก พอสมควรเลย อย่างตอนผมสารภาพเลยนะตอนที่อัดเนี่ยมีพลาดนะครับมีพลาดแล้วก็แบบไปยิงไม่ทัน มีหลุดนะครับระหว่างอัด ผมก็ต้องตัดออกนะครับ เพราะงั้น บอกเลยว่ามันยากมันไม่ได้แบบไป ได้ 100% ด้วยถึงแม้ทีมเราจะ ค่อนข้างพร้อมมี CC พร้อมระดับหนึ่งนะครับเป็นด่านที่ยากใช้ได้เลยนะ ก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อย ก็ผมพยายามลองลงห้องจำลองอ่ะหลายครั้งมากนะครับพยายามเปลี่ยน ทีมเปลี่ยนอะไรหลายครั้งมากกว่าจะแบบ มาถึงตรงเนี้ยที่จะอัดแล้วก็ยังมีพลาดอยู่ดีนะครับก็ขอให้ทุกคน สู้ๆแล้วกันนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีกันทุกคนนะครับสำหรับโหมดสอบป้องกันครั้งนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ